คุณเคยสงสัยไหมครับว่าถ้าคุณต้องการเล่นฮีโร่สาย fighter ให้โล่ตันทั้งหมดทุกตัวเนี่ย คุณต้องใช้เวลาเล่นทั้งหมดกี่เกม ถ้าใครอยากรู้แล้วก็ตามมาเลยครับ อย่างแรกนะครับจากโล่สังกะสีไปจนถึงโล่ปาชโดนะครับต้องใช้แต้มทั้งหมด 3,400 แต้มนะครับข้อที่ 2 โดยปกติแล้วนะครับคนอย่างเราๆเนี่ยพวกเราเนี่ยจะมีอัตราชนะอยู่ที่ 50% นั่นเองนะครับ ฉะนั้นจะเอา 50% นี้มาคิดแล้วกันนะครับ ถ้าใครไม่เห็นภาพก็ถ้าสมมติคุณเล่น 2 ตาอย่างเงี้ยคุณก็จะชนะเกมหนึ่งแล้วก็แพ้เกมหนึ่งนะครับ ต่อไปเรามาเริ่มคิดกันเลยดีกว่าครับ ถ้าสมมติชนะ 1 เกมนะครับได้ค่าความชำนาญฮีโร่36 นะครับ ส่วนถ้าแพ้จะได้ 12 นั่นเองนะครับ ขอออกตัวก่อนเลยนะครับว่าแพ้ชนะแต่ละเกมได้ไม่เท่ากันนะครับ ฉะนั้นอย่ามาม่าหมูสับนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเอา 36 ไปบวกกับ 12 นะครับ จะได้เท่ากับ 48 นะครับ หลังจากนั้นเอา 48 นะครับไปหาร 3,400 จะได้ 70.88 นั่นเองนะครับ แต่ว่าผมขอใช้ 70 แล้วกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับเอา 70 ไปคูณ 2 นะครับ จะได้เท่ากับ 140 นะครับ นั่นแปลว่าอะไรครับ นั่นแปลว่าคุณต้องเล่นฮีโร่ตัวหนึ่ง140 เกม ถึงจะโล่ตันนั่นเองนะครับ อาจจะมีคนสงสัยนะครับว่าทำไมมันได้คำตอบเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตรวจคำตอบแบบช้าๆให้ทุกคนดูนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเอาค่าความชำนาญฮีโร่จากการชนะมานะครับ ก็คือ 36 คูณกับจำนวนที่เราคิดได้ข้างบนนะครับ ก็คือ 70 เท่ากับ 2,520 นั่นเองนะครับ แล้วก็เอา 12 คูณกับ 70 เหมือนกันนะครับ เท่ากับ 840 นะครับ เอา 2,520 บวกกับ 840 จะเท่ากับ 3,360 นั่นเองนะครับ จริงๆ เลขมันไม่ลงตัวนะครับ แต่ว่าผมอยากให้เลขมันลงตัวจะได้คิดง่ายๆนั่นเองนะครับ ฉะนั้นขอใช้เท่านี้แล้วกันนะครับ สรุปนะครับฮีโร่ตัวหนึ่งถ้าคุณจะเล่นฮีโร่ตันนะครับ ต้องเล่นทั้งหมด 140 เกมนั่นเองนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วนะครับ ก็คือขั้นตอนสรุปนะครับว่าคุณต้องเล่นทั้งหมดกี่เกมนั่นเองนะครับ เอา 140 นะครับไปคูณกับจำนวนฮีโร่สาย fighter ทั้งหมดนะครับ นั่นก็คือ 31 ตัวนั่นเองนะครับ คูณกันออกมาแล้วนะครับ จะได้เท่ากับ 4,340 เกมนั่นเองนะครับ ถ้าเทียบเป็นเวลาก็ให้เอา 20 เข้าไปคูณนะครับ 20 นั่นคือเวลาที่เราเล่นในแต่ละเกมนั่นแหละครับ คูณกันออกมาแล้วนะครับ จะได้เท่ากับ 86,800 นาที หรือว่า 1,446 ชั่วโมง หรือว่า 60 วันนั่นแหละครับ ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครชอบมากๆเนี่ยอย่าลืมตามไปกดไลค์ผมในช่อง YouTube ด้วยนะครับ เพราะว่าคลิปเก่าๆที่ผมลงไปก็อยู่ใน YouTube นี่แหละครับ สามารถไปเยี่ยมชมได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันวันเพ็ญเดือน12 บ๊ายบายจ้า